Politicize บ้าการเมือง
ท่านผู้ชมครับ เสแมวมองไกลและมองขาดไปไกล ผมก็เห็นคล้อยว่า เอ่อ เรื่องเขากระโดงเนี่ย ทรงเนี่ยมันไปทางนั้นได้อยู่
ครับ
แล้วยิ่งทรงบอกว่าศาลปกครองพอดีจู่ๆเมื่อวานนี้ศาลปกครองท่านครบรอบหลายปีท่านก็
เห็นไหม ชี้ออกมานะ ท่านอ่า
มาอภิปรายบรรยายอะไรต่างๆ แล้วก็ได้เฉลยเรื่องบางเรื่องและหลายเรื่องให้สาธารณะได้เห็น
ครับ ครับ
ซึ่งพี่แมวก็จับตามองอยู่ ผมก็ดูอยู่ว่าศาลปกครองว่าอย่างนั้นเมื่อวานนี้ อืม
เห็นไหม
ทรงไปอย่างนั้น
อ่า ใช่ไหมฉะนั้นฉะนั้นทรงมันไปอย่างนี้อยู่แล้ว
ผมเคลียร์รอพวกผมเป็นรัฐบาลรอผมเป็นนายกนะฮะ
เพียง นั่นแหละครับ
เดี๋ยวผมก็คุมกรมกระทรวงคมนาคมใหม่
นั่นแหละครับ
ก็เป็นต้นสังกัดของการรถไฟอยู่แล้ว เดี๋ยวการรถไฟก็ปล่อยเช่าได้อะไรต่างๆได้
นั่นแหละครับ
ไม่เสียหายขอรอเวลาหน่อย ขอซื้อเวลาขอยื้อเวลาไปสักนิดนึง ขอพวกผมเป็นนายกก่อน
ใช่ครับ
กลับมาตรงนี้ครับ เสแมวท่านผู้ชม
ครับ
มาถึงคำถามต่อไปที่บอกว่า ถ้าคิดว่าคุณเนวินรู้เรื่อง จับสัญญาณได้ แล้วส่งสัญญาณถึงคุณอนุทิน
ครับ ครับ
บอกว่าคุณอนุทินพร้อมต้องพร้อมเป็นนายกแล้วนะ
ครับ
การประกาศแบบนั้น มันต่อมาในเวลาต่อมาคุณอนุทินก็มาประกาศต่อบอกผมอยู่อีกสมัยเดียว
ครับ
สมัยหน้าผมก็ล้างมือในอ่างทองคำแล้ว
ครับ
นี่คือสิ่งที่คุณอนุทินพูด น่าเชื่อว่าไม่ได้บอกกับประชาชนแล้วนะ
ครับ
ไม่ได้บอกกับพลโทภราดร ไม่ได้บอกกับนายพัชระ คุณอนุทินกำลังบอกไปถึงผู้กำกับ
ครับ
หรือบอกไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ใดๆรัฐพันลึกทั้งหลายว่า ผมพร้อมแล้ว แล้วผมมีเวลาไม่นาน ผมจะเล่นการเมืองอีกสมัยเดียว ขอผมเป็นนายกสมัยหน้าเลยนะ กล่าวอย่างนี้เลยได้ไหมครับ ความหมาย
อันละสามารถแปลความได้อย่างนั้น แล้วเราอย่าลืมนะว่าผู้กำกับการแสดงไม่ได้กำกับเฉพาะสองพรรคนี้นะ ก็ยังมีพรรค อีกสองพรรค ใช่ไหมครับ ที่กำกับกระทรวงพลังงาน กำกับกระทรวงพัฒนา สังคมมนุษย์ ต่างๆอยู่ นะครับ ตรงเนี้ย สองพรรคเนี่ยก็จริงๆก็อยู่ในปีกเดียวกับพรรคสีน้ำเงิน อยู่ดี
ซึ่งเวลาเขาคุยกันเขาจะต้องแพ็ครวมกัน
อ่าใช่เขาไม่เคยได้แยกจากกันนะ
อ่า
เขายังอยู่ด้วยกันตลอดสามพรรคเพียงแต่สีน้ำเงินเขาแสดงโดดเด่นหน่อย แต่ยังไงเขาอยู่ด้วยกัน แล้วถ้าพรรคสีแดงไปคิดว่าเอาพรรคสีน้ำเงินออก แล้วก็แชร์ประโยชน์ให้สองพรรคนี้แล้วบวกประชาธิปัตย์น่าจะเป็นรัฐบาลต่อได้ไม่ใช่ เพราะสองพรรคนี้เขาไม่ได้อยู่กับสีแดง เขาอยู่กับสีน้ำเงิน ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นั่นน่ะเล่นไม่ยาก ใครก็ได้ที่เป็นรัฐบาล แน่ๆ ผมก็มาแจมด้วย
ถ้าพรรคเพื่อไทยคิดว่าจะเขี่ยพรรคภูมิใจไทยออกพรรคเดียว
ใช่ครับ
คุณคิดผิด
ผิด
พรรคเพื่อไทยคิดผิด
ใช่
เพราะเขาอะ เขาจับมือ และไม่ใช่จับมือโดยความต้องการของเขาก็ได้ แต่ว่ามีคนเนี่ย
ใช่แล้ว
มีคนเนี่ยเอากุญแจมือเนี่ย อ่า มัดรวมกันไว้สามมือนะฮะ
ถูกต้อง ใช่
ไปไหนต้องไปด้วยกันอยู่แล้ว ฉะนั้นคุณอย่าคิดว่าเขาเขี่ยภูมิใจไทยออกแค่พรรคเดียว
นั่นแหละ
ไม่ใช่
ใช่
เพื่อไทยจะรู้เรื่องนี้ไหม
ไม่ใช่ รับรองว่ารู้ แล้วก็ยังคิดเนี่ย
ใช่ไหมผมก็ว่าเขาก็รู้
ยังคิดแบบชุดความคิดเดิมอ่ะ
อย่างระดับคุณทักษิณเขาต้องรู้ เขาต้องรู้ว่า
อ่าคิดชุดความคิดเดิมว่าเอ้ย ให้ประโยชน์ต่างตอบแทนกันให้เก้าอี้รัฐมนตรีที่มาดูขลังเฮ้ยน่าจะจูงออกมาได้คือชุดความคิดอันเนี้ยที่บางครั้งใช้ชุดความคิดว่าเงินเนี่ย อาจจะเนรมิตทุกอย่างได้ ไอ้ชุดความคิดเนี่ยมันใช้กับพวกที่มีชุดความคิดเดียวกันได้ที่ว่าเงินเนรมิตทุกอย่างได้ แต่มันไม่สามารถไปใช้กับพวกที่รู้จักคำว่าพอ ที่มันมีชุดความคิดว่ารู้จักพอ ไอ้ชุดความคิดของเงินเนี่ยมันเลยเป็นเนรมิตไม่ได้
อืม
ฉะนั้นพวกที่เขารู้จักพอแล้วเขามายึดบรรจบรวมกันคำว่าสามพรรคของเขาจริงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยคือพรรคเดียวกัน เขาไม่ใช่สามพรรคนะ เอ บี ซี นะครับ เอ บี ซี แต่จริงๆเนี่ยเขาคือพรรคดีซึ่งบวก รวมของ เอ บี ซี ไว้ อ่า แต่การเห็นเป็น เอ บี ซี นะเขาเพื่อพลางแต่จริงๆเนี่ยเขาคือพรรคดีพรรคเดียวกันหมดอะ เอ บี ซี นั่นน่ะ
คือถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็หมายความว่า คุณอนุทินเนี่ยพร้อมเป็นนายกนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้ว นับตั้งแต่วินาทีนี้เลย คือ
ถูกต้อง
ถ้ารัฐบาลล้ม
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งไป
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งไม่มีวันกลับ สมมติโดนเรื่องจริยธรรมกลับมาไม่ได้
ครับ
แล้วคุณอนุทินก็พร้อมเป็นได้ตั้งแต่วันนี้หรือถ้าไม่ได้เป็นวันนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็การเลือกตั้งครั้งหน้า คุณอนุทินก็ต้องได้เป็นนายก ความหมายนี้ผมพูดถูกไหม
พูดถูกแล้วแม้สมัยเนี้ยนะบางคนไปกังวลว่าเอ้ยพรรคส้มจะยกให้ใครนะ พรรคส้มนะตอนเนี้ยเขาถอยมายืนที่สิ่งที่เขาต้องเคลื่อน ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจคนเดียวเนี่ย เพราะจริงๆเนี่ยเขาไปตามเข็มมุ่งของเขานะ นั่นคือการต้องการการเปลี่ยนแปลงใหญ่ เขาถึงยังยึด จุดยืนตรงนี้อยู่ พอมาถึงจังหวะเนี้ยที่จริงจุดยืนของเขาเนี่ยมันประสบผลสำเร็จแล้วนะ ตอนที่เขาจับมือกับพรรคสีแดงในเบื้องต้น เพียงแต่พรรคสีแดงเนี่ย ไม่รักษาคำพูด ทำให้จุดเปลี่ยนแปลงนั้นมันจึงไม่เกิดขึ้น แต่พอมาจังหวะนี้เขามองว่าเฮ้ยเขากลับไปที่เดิมนะพรรคสีส้ม คือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ นั่นก็คือจังหวะการอภิปราย ไม่ไว้วางใจแล้วก็ซัดที่ตัวนายกคนเดียวเขาเชื่อมั่นมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่แล้วเมื่อเกิดแล้วมันจะเกิด step สอง step สามยังไงไม่รู้ แต่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่มีโอกาสที่นายกก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไป แล้วถ้าเขาเป็นแบบลักษณะที่เขาออกตัวเนี่ยที่กันว่าพรรคสีแดงพยายามว่าเอ๊ะจับมือพรรคสีส้มได้เพื่อเล่นงานพรรคสีน้ำเงินเขาถึงออกตัวเลยไงเฮ้ยเขาไม่ได้จับด้วยนะ ฉะนั้นเขาวางตัวของเขาเนี่ยที่อยู่ที่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วจริงๆเนี่ยเขาทำให้เปลี่ยนแปลงได้นะ พอมันเกิดการต้องจุดที่เปลี่ยนนายกเนี่ย ถ้าเกิดวันนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมันมีเหตุผลอะไรที่โอ้โหที่ทีเด็ดที่เขาอภิปรายเนี่ยจนพรรคที่ทุกฝ่ายเคยพูดกันว่าเฮ้ยจะต้องยกมือให้นายกเนี่ย อาจจะต้องงดออกเสียงหรือไม่เข้าร่วมประชุมไปแค่นี้นายกก็เปลี่ยนไปโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วพอมาเลือกใหม่เนี่ยพรรคสีส้มเขาไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะเฮ้ยถ้าใครไปรวมตัวได้มากที่สุดเนี่ยที่จะเสนอนายก เขาก็อาจจะโอเคยกมือให้ไง ถ้าคุณอนุทินเนี่ยไปรวบรวมคนเนี่ย ได้มากกว่าโดยไม่ไม่มีพรรคส้มเกี่ยวนะเป็นเรื่องของพรรคปีกฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินว่ากันเนี่ย แต่ใครเยอะที่สุด ถ้าแดงได้มากที่สุดอ่ะเขาก็เชียร์ยกของฝ่ายแดง ถ้าฝ่ายสีน้ำเงินไปจับมือแล้วมาได้เยอะกว่า เขาก็เชียร์ฝ่ายสีน้ำเงิน แล้วถามว่าแล้วเขาต้องร่วมรัฐบาลด้วยไหมเอ๊ะก็อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ เขาบอกถ้าคุณนำเสนอเรื่องที่ถูกต้องผมก็โอเค
โอ้โฮ
เสนอเรื่องไม่ถูกต้องผมก็ค้านคุณ
โอ้โฮ
คุณจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเสียงข้างมากอะไรก็เรื่องของคุณแต่ถ้าคุณทำถูกผมก็เชียร์คุณ แต่ถ้าคุณทำผิดผมก็ไม่เชียร์คุณ
โอ้โฮ
อ้าว
นี่ยุทธศาสตร์นี่มันลึกล้ำขนาดนั้นเลยนะครับ
อ้าวแล้วไปขนาดนี้เลยแล้วบางทีเนี่ยอ้าวเฮ้ย ถ้ายังไงจะไปไม่ได้อ้าวแต่งั้นมาคุยกันรัฐบาลเฉพาะกาลเอาไหม เพื่อมีเป้าประสงค์เรื่องอะไรสักเรื่องสองเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนิรโทษกรรมเศรษฐกิจบางประเด็น ปฏิรูปราชการ อ่ะแล้วจบไปก็เข้าไปสู่เวทีกันใหม่ เพราะตอนนี้ คนอย่าไปคิดว่ารัฐพันลึกเนี่ยเขาไม่ไปไกลนะ เขาเป็นผู้กำกับการแสดงที่มองทุกมิตินะ เพราะเขาติดตามไปติดตามมาเนี่ยรัฐพันลึกเริ่มกังวล ไปเฉกเช่นพี่น้องประชาชนแล้วนะ ก็คือว่าเฮ้ย บริหารไปบริหารมาที่นำโดยสีแดงเนี่ย ไอ้ประเทศนี้จะเข้าสู่เส้น fail state หรือรัฐล้มเหลว แล้ว ซึ่งตอนนี้ทุกคนเห็นตรงกันเลยนะ ถ้าเมื่อใดนะตอนนี้นะที่องค์กรอิสระ และกระบวนการยุติธรรมของเรานะ ไม่ปฏิบัติหน้าที่เที่ยงตรงเที่ยงธรรมทันเวลานะ ประเทศนี้เข้าเกณฑ์ fail state หรือรัฐล้มเหลวทันที สภาพการตอนนี้
อ๋อ
มีปัจจัยที่ค้ำยันอยู่อย่างเดียวนะปัจจัยที่ค้ำยันยังไม่
เสแมวเชื่อว่า
fail state เนี่ย คือกระบวนการยุติธรรม กับองค์กรอิสระ แต่เริ่มเป๋ๆ แต่ถ้าสององค์กรนี้ไม่ทำหน้าที่ ยุติธรรมเป็นธรรมทันเวลานะประเทศนี้ องค์ประกอบอื่นเนี่ยมันเข้าเกณฑ์รัฐล้มเหลวไปเรียบร้อยแล้วครับ
เสแมวเชื่อว่า ผู้กำกับรัฐพันลึก เจ้าของโรงภาพยนตร์
ครับ ครับ
เขา เขาประเมินอยู่ว่า สีแดงนี่ดูท่าไม่เข้าท่าแล้ว
ใช่
ใกล้เป็น fail ใกล้เป็น Failed State แล้ว
คือแสดงไปแสดงมาเนี่ย ถ้าตัวเองจะเจ๊งเฉพาะตัวเองก็ก็ยังพออนุโลมนะ ไอ้นี่แสดงไปแสดงมาพากันเจ๊งทั้งประเทศเลย
เออ พาประเทศเจ๊ง อันนั้นไม่ได้
อ่ะ
เออ
ไม่ได้และอีกอย่างนะหลักการสงครามนะ มันไม่ได้เป็นหลักที่แบบถ้าคนเป็นนักการทหารนะหลักการสงครามนะ การได้ชัยชนะนะ ที่โดยไม่ต้องรบเนี่ย คือสุดยอด ของการยุทธ การสงครามเนี่ยถ้าคุณชนะ สงครามเนี่ยโดยไม่รบนั่นแหละคือสุดยอด ของนักการสงครามแล้ว กลยุทธ์ไหนล่ะการดำเนินกลยุทธ์ไหนล่ะ ที่ชนะ โดยไม่ต้องรบอ่ะ เฮ้ย ก็คือเอาศัตรูมาเป็นมิตรไง เมื่อเอาศัตรูมาเป็นมิตรก็ไม่ต้องรบ แล้วก็ได้ชนะ แล้วก็อยู่ร่วมกันไปแบบสมเหตุสมผลแบ่งปันกันได้
เสแมวพูดถึงเหตุการณ์ไหนครับเนี่ย ผม ผมชักจะเริ่มตามไม่ทัน ว่าเอาศัตรูมาเป็นมิตรเนี่ย
ตามไม่ทันก็คือว่า
อืม
เหมือนทุกคนตอนนี้เริ่มไปมองว่าพรรคส้มเป็นศัตรูไง เฮ้ยแต่รัฐพันลึก บอกเฮ้ย นั่นมันเรื่องอดีต แต่เห็นพัฒนาการ กับสภาวะแวดล้อมที่เขาจัดระเบียบกับ สีส้มได้ระดับหนึ่งเฮ้ย มันก็ต้องเอา มาเป็นมิตรสิ
คือเดิมคิดว่าส้มเนี่ยอันตราย
ใช่แล้ว
เป็นภัยต่อประเทศ เป็นภัยต่อสังคม
ถูกต้อง
เป็นภัยต่ออะไรต่อมิอะไร แต่ในท้ายที่สุดกาลเวลาผ่านไปแล้ว
ใช่
ได้ได้ประเมินกันใหม่
ใช่ครับ
แล้วก็
ได้ประเมินกันใหม่
คิดว คิดกันว่า คิดกันว่าส้มไม่ได้อันตรายอย่าง อย่างนั้น
ถูกต้อง แล้วส้มก็ถูกจำกัดตัวปัจจัยหลายๆอย่างลงจริงไหม
ฉะนั้นก็ ต้อง หาวิธี การในการที่จะเอาส้ม
Key person อ่า
เอาส้มเนี่ยกลับมาเป็นมิตร
ครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ โอ้โฮ
เห็นไหม
ผมนี่ตามไม่ทัน อืมโอเค
เห็นไหมมันลงตัวได้นะการที่เกิดรัฐเฉพาะกาลเนี่ยเพื่อให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญและนิรโทษนะ
อา
เฮ้ยมันทำให้ประเทศเดินต่อได้นะ การนิรโทษก็คือการสร้างพลังของประเทศ สร้างความสมานสามัคคีเกิดพลัง ส่วนรัฐธรรมนูญเนี่ยยังไม่เบ็ดเสร็จไม่เป็นไร อาจจะเปิดหัวเชื้อ ให้เกิดสสร เป็นตุ๊กตาไว้ก่อนก็ได้
แต่สิ่งที่ส้มทำอยู่ในการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณแพทองธารคนเดียวเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ไม่ใช่ว่าส้มเข้ามาเห็นดีเห็นงามอะไรกับพรรคสีน้ำเงินอะไรเขาหรอกหรือว่าจะเป็นการกุยทางให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีหรอก
ใช่แล้ว
แต่มันเป็นเรื่องที่เขาเป้าหมายของเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่บังเอิญปลายทางมันตรงกันเท่านั้นเองว่า
นั่นล่ะเพราะเขาต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่แต่พอดีมันเป็นการยุดบรรจบอ่ะ
<chuckles>
ของทั้งสูงหน่วยที่เคลื่อนมามันมาเสียบปลั๊กกันได้พอดี
อ้อ
ถ้าทางการทหารก็เรียกยุดบรรจบเข้าตีที่หมายเปี้ยง
อืม ถ้างั้นเอางั้นเลยไหมล่ะ ก็คือ กล้าไหมพรรคน้ำเงิน ถ้าสมมติว่าฟังอภิปรายหนนี้จากพรรคส้ม
ครับ
คุณแพทองธารผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้นะฮะ
ครับ
สมมติสมมติสมมตินะครับท่านผู้ชม
ครับอาสมมุติ
ว่าคุณทองธารผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้ แล้วพรรคน้ำเงินก็ตีความบอกว่าโอ้โห อย่างนี้หลักฐานแน่นหนา ไม่ อ่า ไม่ยกมือไว้วางใจให้นายกดีกว่า กล้ากล้ากันไหม กล้าถึงขนาดนั้น อันนี้หงายท้องเลยนะ คุณแพทองธาร
ไม่ต้องถึงกับยกมือแค่งดออกเสียงก็ตกเก้าอี้แล้ว แค่งดออกเสียงหรือไม่มาประชุมเนี่ยก็ตกเก้าอี้แล้ว
กล้าไหม
<laughs> นั่นล่ะใช่ไหม แต่เมื่อไปคิด
เสแมวว่าพรรคน้ำเงินกล้าไหมกล้าไหม
ช่าง บวกซ้ายบวกลบเนี่ยอย่าลืมนะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเวลามันมีการอภิปรายนายกคนเดียวเมื่อไหร่เนี่ย มันตามด้วยการเปลี่ยนแปลงใหญ่ทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะพลเอกเกรียงศักดิ์ ไม่ว่าจะพลเอกชวลิต ไม่ว่าจะนายบรรหารศิลปะอาชา หรือแม้กระทั่งท่านพลเอกเปรม สุดท้าย หลังจากการที่อภิปรายนายกคนเดียวเนี่ย มีเหตุอันเปลี่ยนแปลงใหญ่ทั้งสิ้น เพียงแต่จะแบบไหนแบบของท่านบรรหารเนี่ย พอถึงจุดตรงนั้นฟังคำอภิปรายอภิปรายไปมาเอ้ยท่านครับผมไม่เอาท่านแล้วนะ แต่ผมจะยกมือให้ แต่ยกมือให้ในเจ็ดวันท่านก็ต้องลาออก ท่านก็บอกอ้าวพอยกมือให้แต่แทนที่ท่านจะลาออก <laughs> ท่านกลับไปยุบสภาซะเลยแต่ก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่อยู่ดีเพราะท่านก็ไปตามครรลองประชาธิปไตยถ้าอย่างนั้นให้พี่น้องประชาชนตัดสิน ผมจะกลับมาได้อีกหรือไม่ว่ากันไปใช่ไหมพลเอกชวลิตเช่นเดียวกันสองเดือนถัดไปก็ ไปเรียบร้อยพลเอกเกรียงศักดิ์ดักคอซะก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องอภิปรายแล้วก็จากนั้นก็ชิงลาออกซะ แต่ประวัติศาสตร์สอนให้เห็นว่าเมื่อมีการอภิปรายนายกคนเดียวเมื่อไหร่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ทุกครั้ง
โอ้ แล้วทีนี้ถ้าบอกว่าการพบกันระหว่างกลับมาตรงการพบกันระหว่างสองผู้ยิ่งใหญ่คุณเนวินกับคุณทักษิณ
ครับ ครับ
ถ้าบอกว่าพบกันแล้วเนี่ยมันเป็นการเจรจาแล้วลบพบเพื่อพราก
ครับ
เป้าหมายยังไงเนี่ยเป้าหมายใหญ่ของทั้งคู่เนี่ยยังต้องฟาด ฟาดฝั่งตรงข้าม
ถูกต้องและทุกครั้งนะที่มีข่าวว่าพบกันเนี่ย ก็ไม่เคยเห็นเรื่องอะไรที่ปรากฏออกมาแล้วพรรคสีน้ำเงินคล้อยตามไม่ฝ่ายพรรคสีแดงสักเรื่องเลยเหมือนที่ท่านอาจารย์ธนพรว่า
รวมถึงวันนี้ด้วยป่ะ ดี เอส ไอ
อ่าใช่วันนี้ดีเอสไอก็เป็น
กรรมการคดีพิเศษรับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ย
รับสอบ รับสอบหัวสว
อ่านั่นแหละจริงๆแล้วเนี่ยในหลักก็ไม่ใช่เพราะว่ามันจะต้องสิบห้าแต้ม ถึงจะเป็นคดีพิเศษ ที่ไปซัดกับ อ่าสีน้ำเงินได้ตรงๆแต่อันเนี้ยมันไม่ได้ครบตามนั้นแต่มันเป็นมติเชิงให้ ดี เอส ไอ เนี่ยไปดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของตัวเองในคดีฟอกเงินได้ก็ว่าไป ก็เท่านั้นนะ
ปรากฏการณ์นี้คืออะไรครับผมกำลังแสวงหาคำตอบอยู่ว่า เออทำไมไม่ใช้มติสองในสามซึ่งจะทำให้รับเป็นคดีเขาเรียกว่าคดี เอ่ออ้างยี่
พิเศษ
นะฮะ
อ้างยี่ต้องโจรฟอกเงินครบเครื่องเลยแล้วก็ดึงมาทำเองได้เบ็ดเสร็จ
แต่ว่านำ นำนำโดยฟอกเงินใช้มติไม่ใช่สองในสามใช้มติเกินครึ่งเป็นมติปกติ
เออที่ตรงเนี้ยมันเป็นเพียงแค่ มันเป็นอำนาจปกติ ที่อธิบดี ดี เอส ไอ ก็ดำเนินการได้อยู่แล้ว โดยไม่ต้องเอามาเข้าคณะกรรมการหรอก ก็เหมือนกรณีความผิดซึ่งหน้าเนี่ยความผิดซึ่งหน้าเนี่ยพอคุณเจอคุณก็จับได้ฟอกเงินซึ่งหน้าคุณก็จัดการได้
มันแปลว่าอย่างนี้ได้ไหม มันแปลว่าอย่างนี้ได้ไหมว่า
ครับ
กรรมการคดีพิเศษเนี่ย รู้ดูทรงแล้วล่ะมันไปต่อไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นอำนาจของกกต.ตามที่กกต.เขาทักท้วงอะไรต่างๆมา
ใช่ครับถูกต้อง
แต่ว่าธงในทางการเมืองอ่ะมันต้องไปอยู่มันต้องฟาดสีน้ำเงินอยู่อย่างนั้นมันต้องมุดหาช่องจนเจอนี่ก็ได้มาเจอมาช่องหนึ่งเอารูนี้ก็ได้วะ
เออเพื่อ เพื่อไม่ให้เสียเหลี่ยมแต่กระบวนการเนี่ย
เพื่อไม่ให้เสียเหลี่ยม
เออแต่กระบวนการก็จะไปจัดการเนี่ยสุดท้ายสีน้ำเงินได้อำนาจรัฐมาก่อนแล้วก็จัดการคนที่จะไปจัดการเขาซะก่อน
อ่า นี่เท่ากับว่า วันนี้กลายเป็นว่าถ้าสมมุติ
ใช่ครับ
ปฏิบัติการนี้เป็นปฏิบัติการสีแดงที่จะฟาดสีน้ำเงิน
ครับ ครับ
ผ่านกรรมการคดีพิเศษ
ครับ
ก็เท่ากับว่าสีแดงเนี่ย ออกฤทธิ์ไม่ได้แล้วก็ในท้ายที่สุดก็คือยังไงถ้าหลังจากนี้สีน้ำเงินก็ขี่ต่อไปอีก
ใช่แปลความอย่างนั้นได้เลยใช่ครับตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครั้งแรกเนี่ยถือว่าเสียเหลี่ยมสุดๆแล้วเหมือนกันที่ว่าเลื่อนไปเนี่ยเพราะคราวนั้นเนี่ยพอสิ่งบอกเหตุเห็นคณะกรรมการหลักหายไปสี่ห้าคนมีแต่มือกระบี่มือสองเข้ามาร่วมประชุมเนี่ยถึงชัดละเฮ้ย แค่เลื่อนเนี่ยก็เสียหายแต่ถ้าเกิดคราวครั้งแรกไปลงมตินะแล้วไม่ผ่านอันนี้ เรียกว่าเสียการทรงตัวไปสุดๆเลยนะครับก็เลื่อนไปเพื่อเรื่องของว่าอะถ้าอย่างนั้นกกต.ประชุมกันตั้งสามชั่วโมงปะโทจริงๆเนี่ยถ้าเกินชั่วโมงเนี่ยสิ่งบอกเหตุละแล้วคนที่เข้ามาร่วมเนี่ยกรรมการหลักฝ่ายตำรวจไม่มาเนี่ยมันเป็นสิ่งบอกเหตุอยู่แล้วว่ามติมันไปไม่รอดอ่ะเพื่อไม่ให้สีเหลี่ยมเลื่อนมาพอเลื่อนมาวันนี้ก็ตามเนี่ยนะครับ ทุกคนก็มองอ่ะกกต.เขาก็ไม่มาที่ว่าจะเชิญเขานะครับแต่ตรงเนี้ยก็หาทางออกไปแต่ถ้าในภาพนะของฝ่ายการเมืองด้วยกันและฝ่ายประจำเนี่ยรัฐบาลเนี่ย หมดเครดิตและพลังแล้วแสดงว่าไอ้ฝ่ายประจำเนี่ยที่คุณตั้งมากับมือเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการโดยตำแหน่งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจริงๆเนี่ยคุณตั้งมากับมือเนี่ย คุณยังไม่สามารถนำวิถีได้เนี่ย ฉะนั้นตรงเนี้ย ถือว่าอ่อนแรงไปแล้วประกอบกับนายกถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ยิ่งทรุดตัวไปอีกฝ่ายประจำก็วางเฉย นะครับ ฝ่ายการเมืองอย่างเงี้ยเขาอ่านแต้มต่อออกอยู่แล้วคุณไม่มีฤทธิ์หรอก แล้วจริงๆเนี่ยนะที่เราบอกไอ้เหตุการณ์สี่ห้าหกประเด็นเนี่ยที่ปวดหัวแล้วก็ทอนเครดิตรัฐบาลนะสุดท้ายมาเจอเรื่องอุยกูร์เพิ่มอีกนะ อาการน่าเป็นห่วงอีก เพราะเท่ากับไปประกาศศักดาทะเลาะกับมหาอำนาจกันเลย เข้าทางสหรัฐเลยเฮ้ยไอ้ไทยนี่ได้เปรียบดุลการค้าเดี๋ยวจะต้องล่อเรื่องภาษีศุลกากรซะหน่อยอ้าว มามีช่องทางเรื่องละเมิดสิทธิมนุษยชนอีก เพราะเรื่องตัวเนี้ยประเด็นหลักตรงเนี้ยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็บอกคุณอย่าส่งนะ แล้วคุณยังไปส่งเนี่ยโอ้โหตอนสมัยเขาเป็นวุฒิสมาชิกเขาเป็นคนดูแลเรื่องอุยกูร์นี่อยู่ เขารู้ว่าอะไรมันจะเป็นอะไร พอเขาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเขาถึงประกาศไว้แต่คุณยังเดินหน้าต่อเนี่ย อันนี้เสร็จเลยเขาไปบวกสองเด้งเลยเฮ้ยได้กำไรใช่ไหมเจอเรื่องสิทธิมนุษยชนอีกนะทาง อี ยู บอกว่าอ่ะอยากจะมาคุยใช่ไหม เอฟ ที เอ เฮ้ยคุณละเมิดไอ้ประเทศคุณเนี่ยคุณมาบอกให้ผมยกมือให้เป็นคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแต่สุดท้ายคุณไม่ปฏิบัติสักเรื่อง ฉะนั้นเรื่องท่องเที่ยวก็จะมีปัญหาเรื่องอุยกูร์เพราะมันเกิดความไม่ปลอดภัยในอดีตในปีห้าแปดก็เคยเกิดระเบิดตายไปยี่สิบรายบาดเจ็บเป็นร้อยตอนนี้ก็ถูกสั่งมาเตือนหมดความปลอดภัยไม่ว่าญี่ปุ่นไม่ว่าจะสหรัฐนะครับไม่ว่าออสเตรเลียแล้วแม้กระทั่งประเทศจีนเองยังมาเตือนนักท่องเที่ยวตัวเองเลย
ครับ
ฉะนั้นจุดขายเรื่องท่องเที่ยวก็มีปัญหาเรื่องการค้าก็เลยกลายเป็นปัญหากับสหรัฐกับ
อา
อี ยู เข้าไปอีก และอยู่ระหว่างที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
อาจถูกกับจากพิปรายไม่ไว้ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยมันเลยมีแต่ปัจจัยลบไม่มีปัจจัยบวกแม้แต่ข้อเดียว
ครับ
มันเลยยิ่งอุยกูเลยมาส่งเสริมให้นายกเนี่ยมีโอกาสทะเลาะทะแล่หนักเข้าไปอีก เพราะกระบวนการชี้ชัดเลยนะว่าการตัดสินใจส่งกลับเนี่ยท่านรองภูมิธรรมมาออกตัวเลยเฮ้ยจากเกิดจากผมนะรองนายกรัฐมนตรีกลาโหมบวกรัฐมนตรีต่างประเทศบวกรัฐมนตรียุติธรรมเป็นคนตกลงใจนั่นแสดงว่าไม่ได้เกิดจากความริเริ่มจากฝ่ายประจำเพราะเชื่อว่าถ้าเกิดจากฝ่ายริเริ่มจากฝ่ายประจำสภาความมั่นคงนะจะบอกว่าไม่ให้ส่งหรอก
ครับ
แล้วฝ่ายการเมืองต้องรีบมาตัดบทนะเพราะกลัวบอกว่าต้องรีบมาตัดตอนไง กลัวถูกโจมตีว่าเอ้ย นายกไทยไปพบท่านประธานาธิบดีจีนหรือเปล่าเนี่ยถึงรับออเดอร์นี้มา อ่ะ เจอมาเล่นเป็นนักแสดงตั้งแต่ call center อันนั้นนั่นนั่นเฟสหนึ่งพอเฟสสองมาเจอเรื่องอุยกูอีกแต่ตอนนี้ไงฝ่ายการเมืองที่ออกตัวมาเนี่ยเพื่อตัดตอนนะไม่ให้กระทบไปถึงท่านนายก เพราะไม่งั้นเนี่ยคนจะบอกอ้าวนโยบายมาจากนายกอ้าวนโยบายนี้สอบไม่ผ่านอีก
อา
มันก็จะโดนเรื่องไอ้เหล่านี้ไปอีกครับ
ครับ ครับ
เออ
กลับมาสรุปอีกทีหนึ่งนิดเดียวสั้น
ได้ครับ
ๆ ตอนตรงที่เรื่อง
ได้เลย
ดี เอส ไอ กรรมการคดีพิเศษที่ตัดสินอย่างงี้
ครับ
หลายคนอาจจะมองว่า
ครับ
นี่เห็นไหม เป็นการพบกันระหว่างคุณทักษิณกับคุณเนวิน ดังนั้นเนี่ย มติ ดี เอส ไอ กรรมการคดีพิเศษ มันเลยได้อ่อนๆแบบนี้ เขาคุยกันแล้วซูเอียเกี้ยเสียกันแล้วแต่หลายคนรวมถึงพี่แมวไม่ได้มองอย่างนั้นมองว่า
ครับ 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 ครับ
เอ่อ ถ้าเป็นเกมการเมืองอันนี้ สีแดงแพ้อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
แพ้แบบสุดๆเลย อันเนี้ยถ้าสีแดงจะพูดแบบที่หมูว่าปลอบใจกันเอง แต่รับรองได้คนนอกนะ ไม่มีใครมองเช่นนั้นเลย มองอย่างเดียวว่าแดงบ่มีไกด์เลย
บอก <laughs>
อ้าวสิบเอ็ดเสียงมันเป็นคำตอบจริงเปล่า เพราะ
เออเออ
ไอ้กฎหมายของคดีพิเศษเนี่ยมันก็แปลกนะ
ครับ
มันต้องเอาสิบห้าเสียงของยี่สิบสองเสียงนะ แล้วถ้าเกิดไม่มาประชุมอะไรยังไงก็ตามเนี่ย
ครับ
มันต้องยืนอยู่ที่สิบห้าเสียง
อา
เออมาประชุมน้อยลงไม่เป็นไร
เออ
คุณมาประชุมสิบแปดคนวันนี้ใช่ไหมเฮ้ยแต่สิบห้าเสียงต้องเห็นชอบ อันนั้นแหละเป็นคดีพิเศษเต็มๆ คุณจะมากี่คนไม่เป็นไร
โอ้โฮ
แต่สิบห้าเสียงต้องยืนอยู่
โอ๊ย พี่แมวอย่าบอกนะว่างานนี้จะทำให้ประเมิน เค พี ไอ มีการปรับครม.กันใหม่เลยนะเนี่ยนะฮะ
อ่ะอันนี้ก็นะพอปรับใหม่สำคัญว่ามันจะนายกคนเดิมปรับหรือเปล่า
<laughs> <laughs> ท่านผู้ชม
อาการหนักก็อีก
ท่านผู้ชม เสแมวมองข้ามช็อตไปไกลมากเลยอ่ะ โอ้โห
ไม่ใช่ มันเป็นคือความเป็นไปได้ไง จากเห็นผลที่เรากล่าวมาแล้วแต่ชั้นต้นไง
ฮะ
เพราะพี่ยังยืนยันไงว่าทั้งสองพรรคเนี่ยยังเป็นเป็นผู้แสดงหลัก
ฮะ
แต่อยู่ที่ผู้กำกับ แต่ผู้กำกับเนี่ยส่งสัญญาณสิ่งบอกเหตุมาแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่งั้นพรรคสีน้ำเงินไม่ออกมาทลิตออกอิทธิฤทธิเดชหรอกว่าไอ้หน้าตัวเมียเนี่ย ซึ่งมันไม่ตรงกับ character คุณสมบัติของท่านอนุทิน
โอ้โฮ ๆ
Politicize บ้าการเมือง